ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพน่ารักพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องโซเฟียนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับ หลายคนคงได้เห็นบรรยากาศไปแล้ว น้องโซเฟียเนี่ยได้เอามาลัยมาเซอร์ไพรส์คืนพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ถึงจะเป็นมาลัยพวงเล็กๆนะครับ แต่นี่คือน้ำใจนะครับที่น้องโซเฟียเนี่ยได้มอบให้พี่อุ๋งอิ๋งนะครับอย่างด้วยความจริงใจครับทุกคน เราดูแววตาเนี่ยโอ้โหโซเฟียมีความสุขมากนะครับที่ได้ไปเจอพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากที่บ้านฮักฟ้าใสครับมอบมาลัยให้กับน้องโซเฟียในคืนนั้นครับทุกคนเรียกได้ว่าน้องโซเฟียแล้วก็ทางด้านแม่พวงเนี่ยโอ้โหดีใจหนักมากนะครับได้มีการอัดคลิปนะครับขอบคุณมายังบ้านฮักพี่ฟ้าใสด้วยนั่นเองครับทุกคน และเมื่อคืนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นภาพบรรยากาศน่ารักโซเฟียเนี่ยก่อนจะเข้าหาพี่อุ๋งอิ๋งนะครับโซเฟียจะไหว้อุ๋งอิ๋งก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็ทุกคนไปดูแววตาเองอะแววตาของคนที่มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอะแล้วอุ๋งอิ๋งก็คือรักน้องเหมือนน้องเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งอะอย่างที่หลายคนพูดว่านี่แหละคือลูกศิษย์ครูแบ้นะครับเนาะเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งชัดเจนตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันครับทุกคนถ้าใครยังจำได้บ้างนะครับโซเฟียถึงกับร้องไห้เลยนะวันที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับในวันที่เขาเรียกว่าอะไรในวันที่น้องเนี่ย เข้ารายการซูเปอร์เทนเนาะแล้วน้องมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วซึ่งต้องบอกว่า story ของโซเฟียเนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะ มีความสู้ชีวิตเป็นลูกครึ่งก็จริงแต่เป็นลูกครึ่งที่อาจจะไม่ได้เพียบพร้อมอะไรต่างๆนะครับทุกคนสำหรับน้องโซเฟียแล้วก็เป็นคือพรสวรรค์น่ะพรสวรรค์บวกด้วยพรแสวงครับทุกคนสำหรับโซเฟียเนี่ยจนทำให้มาเจอว่าโอ้โห ทำไมพี่อุ๋งอิ๋งได้มาลัยเยอะจังในแต่ละคืนทำไมพี่อุ๋งอิ๋งถึงสร้างบ้านให้กับพ่อกับแม่ได้เยอะจังทำไมออกรถได้นี่แหละครับทุกคนเป็นความที่แบบ เอาอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลตั้งแต่แรกนะครับน้องก็เลยทำให้น้องเนี่ยมีความพยายามสูงขึ้นฝึกซ้อมฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับพี่โซเฟียของเราครับทุกคนก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยสู้ต่อไปนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสพูดถึงน้องเนี่ยหลายครั้งแล้วแล้วก็หลายคลิปแล้วด้วยนะครับใน 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วก็จะพูดถึงน้องไปเรื่อยๆเนาะก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามข่าวของน้องโซเฟียด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าโซเฟียเนี่ยเป็นเด็กที่พัฒนาการเนี่ยโอ้โหก้าวกระโดดมากๆครับเร็วๆนี้เนาะโซเฟียเนี่ยอาจจะไปอยู่ที่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ไหมฮะแล้วน้องเนี่ยก็อาจจะได้ไปเป็นตัวชูโรงของพ่อโจด้วยนะนะครับเนาะแล้วก็รู้สึกว่าโซเฟียเนี่ยฐานแฟนคลับน้องจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับพี่อุ๋งอิ๋งนี่แหละก็แบบคือช่วยกันนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าดันน้องอีกคนนึงด้วยเหมือนกันนะทุกวันนี้คือ feedback น้องดีมาก ทุกคนครับตั้งแต่นะครับคลิปของแม่พวงได้เผยแพร่ออกไปในวันนั้นเนี่ยนะครับอุ้มมีความรู้สึกว่าฐานเสียงหรือว่าฐาน FC น้องโซเฟียเริ่มขยับมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้น้องได้รับมาลัยแทบจะทุกคืนด้วยซ้ำเนาะจาก story ของน้องที่แบบนะสู้ชีวิตเหมือนกันกับพี่อุ๋งอิงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้องมีแนวทางชัดเจนนั่นก็คือมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลอุ้มอิมคิดว่าน้องคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาแน่นอนเหมือนเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหเราดีใจนะเราเห็นภาพน้องในบ้านฮักพี่ฟ้าใสแล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบ ดีใจนะครับดีใจแทนน้องก็คือ ทุกคนถ้าได้ไปดูเนาะ ไลฟ์สไตล์ของแม่พวงที่ลงรูปโซเฟียเนี่ยโซเฟียเดินทางกับคุณแม่ตลอดเลยนะครับเดินทางไปงานนะครับแล้วน้องก็โอ้โห คือเด็กเท่านี้วัยเท่านี้ สามารถเดินทางไปออกงานได้โดยที่ไม่งอแงโดยที่ไม่ วันนี้แม่หนูไม่อยากขึ้นนะก็คือไม่มีนะครับแปลว่าน้องก็คือแบบ ดูอุ๋งอิงเป็นไอดอลจริงๆนะครับทุกคนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่า ระยะทางพิสูจน์ม้าเนาะกาลเวลาพิสูจน์คนนะครับทุกคนอันนี้คือพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าทั้งแม่พวงเองทั้งน้องโซเฟียเองวางตัวได้ดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ถือว่าน้องเนี่ยพัฒนาการได้ดีสุดๆแล้วก็ สิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับอันนั้นคือเป็นเพลงที่อิมเชื่อว่าผู้ใหญ่คงเล็งเห็นแล้วว่าโซเฟียเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าใครได้ไปฟังนะครับจะเป็นให้ได้ไอดอลคือมีพี่อุ๋งอิงเป็นต้นแบบ ขนลุกไหมฮะขนลุกเนาะแล้วก็น้องโซเฟียต้องบอกว่าโอ้โหเดินแบบได้ ร้องเพลงได้นะครับความสามารถรอบด้าน story ดี ไม่แน่ไม่แน่พ่อโจอาจจะส่งน้องไปประกวด เวทีนางงามก็ได้ในนามของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เราก็อยากเห็นภาพนั้นนะและเชื่อว่าเนี่ยน้องกำลังเริ่มสร้างตัวตนไปเรื่อยๆมีฐานแฟนคลับไปเรื่อยๆ ในอนาคตอาจจะได้เป็นมิสแกรนด์ หรือมิสยูนิเวิร์สแต่ว่าฝากแม่พวงนะอย่าลืมภาษาน้องด้วยนะต้องแบบ ภาษาน้องก็ต้องได้ด้วยนะครับทุกคนเนาะเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนคืออิ่มอะเห็นภาพน้องตั้งแต่แรกแล้วนะครับที่น้องแบบประกวดนางงามตั้งแต่เด็กอุ้มอิมเห็นภาพแล้วว่าไม่ไปสายนางงามก็นักร้องนักร้องก็นางเอกนางเอกหมอลำได้นางเอกละครทีวีได้นางเอกภาพยนตร์ได้หมดคือได้หมดเนี่ยคือเพชรเม็ดงามที่ คืออุ้มอิ่มเห็นนะครับทุกคนเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะซึ่งรองจากพี่อุ๋งอิงเนี่ยก็เป็นโซเฟียนี่แหละที่แบบอนาคตน่ะแน่นอนเลยว่าน้องต้องเดินอาจจะไม่ได้เดินตามรอยพี่อุ๋งอิง 100% แต่น้องก็มีแนวทางของน้องอย่างเช่นประกวดนางงาม ประกวดนางงามเป็นนางเอกละคร อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงอะโซเฟียมาแนวนี้เลย แล้วก็น้องแบบนะ น่ารักน่ารักน่ารักนะครับ คือเราชื่นชมนะ ผู้ดูแลน้องอะอย่างแม่กั้นอย่างเงี้ยแม่กั้นเป็นคนที่มาดูแลโซเฟีย แล้วก็แม่พวงนะครับ ชื่นชมแม่พวงเลยแม่กั้นน่ะจะเป็นคนที่แบบ เอาเก็บทุกเม็ด เก็บทุกเม็ดคือถ้าเจอใครในวงการบันเทิง แม่กั้นจะแบบ พาน้องไปเจอแล้วก็สวัสดีหมด คือเป็นคนสอนมารยาทน้องอะแม่กั้นอะแม่กั้นแม่เขาเรียกว่าอะไรแม่พวงอะนะครับ คือดีมากผู้ดูแลน้องดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือคนดูแล คนที่ ฝึกสอนน้องหรือว่าดูแลน้องในทุกๆอิริยาบถอะสำหรับโซเฟียนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าอนาคตไกลแน่นอนเนาะถ้าน้องเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งด้วย แล้วก็อย่าลืมแนวทางของตัวเองด้วยนะครับ คือแบบอย่างของอิงเนี่ยคือการวางตัว อันนี้สำคัญมาก คือดูพี่อุ๋งอิงเป็นตัวอย่างเลย แต่ว่า ในอนาคตอย่างที่บอกนะครับ ไกลแน่นอนมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์ส ดารานางเอกเนี่ยได้แน่นอนโซเฟียคือหน้าแบบบล็อกแบบ บล็อกนางเอกเลยอะนะครับบล็อกนางเอกเลยนะ แล้วก็ นะเชื่อว่าอยู่กับบอสโจนี่แหละบอสโจคือผลักดันแน่นอนแล้วก็ FC สาวน้อยคือมีฐานเสียงของ FC สาวน้อยไว้นี่แหละ คือถูกต้องที่สุดแล้ว เวลาน้องจะต่อยอดไปทำอะไรเนี่ยมันง่ายมันเร็วกว่าปกติ เหมือนอิงฟ้าวราหะนะฮะทุกคนที่แบบเขาไปประกวดมิสแกรนด์เนาะเขาก็มีฐานจากแฟนเพลงมาก่อน แล้วเขาร้องเพลงได้เหมือนโซเฟียนี่แหละนะครับเขาก็มีฐานเสียงมาก่อนเนาะทุกคนคือแค่คิดก็ขนลุกแล้วในอนาคตเด็กผู้หญิงคนนี้ รอเชียร์เลยนะครับ รอเชียร์เลยนะแม่พวงนะ นะครับเนาะนะเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ขอให้น้องรักษาความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็มแบบนี้ไปตลอดนะครับน้องโซเฟีย แล้วก็วันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่มอบกำลังใจให้กับน้องโซเฟียในวันนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนน่ารักมากโตเป็นสาวแล้วอ่ะไปยืนคู่กับโอ้นางเอกหลายๆคนคือโซเฟียคือสูงเท่าหมดแล้วอ่ะคืออย่างที่บอกว่าลูกครึ่งเนาะก็จะโตเร็วหน่อย นะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ รักทุกคนครับ